สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสม ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะมีข้อมูลเหรียญราคาหลักแสน มาให้เพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูลจากทางช่องสมาคม ชาแนล ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจกับทางช่องสมาคม ชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็จะนำเหรียญที่มีราคาหลักแสน มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้รับรู้ เหรียญแรกนะครับก็มาชมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญสตางค์รูก่อนนะครับ เหรียญสตางค์รูที่มีราคาก็จะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบที่รูตันนะครับ จะเป็นเหรียญแปลกนะครับ ถ้าตันก็จะเป็นเหรียญแปลก ก็หมายความว่าถ้าเหรียญ1สตางค์สีทองแดงไม่มีรูก็จะมีราคา นักสะสมเล่นหากันนะครับ นั่นคือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองชนิด1สตางค์สีทองแดง ปีพ.ศ. 2464 ก็จะมีราคาสภาพสวยๆก็หลักแสนบาทเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมี เหรียญ1สตางค์ สีทองแดง เหรียญทองแดง1สตางค์ ปีพ.ศ. 2464 ก็ เพื่อนๆก็จะมี เงินแสนแล้ว นะครับ นักสะสมหลายคนหลายช่อง หลายร้านไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้าน กลางร้าน โต ร้านดัง ในเมืองไทย ประกาศรับซื้อหมด นะครับสำหรับเหรียญ สตางค์รู สีทองแดงชนิด1สตางค์ ปีพ.ศ. 2464 นะครับ ก็ให้ข้อมูลเพื่อนๆไว้ เพื่อ เพื่อนๆจะได้ นำไป เป็นข้อมูลในการ ค้นหา นะครับ เหรียญที่2นะครับก็เป็นเหรียญ รัชกาลที่9ตราแผ่นดิน ชนิด10สตางค์ สีทองเหลือง นะครับ เหรียญรุ่นนี้ ถ้าเลขหนึ่ง ถ้าหางเลขหนึ่ง ยาว นะครับ ถ้าหางเลขหนึ่ง ยาวลงมา ต่ำกว่าเลขหนึ่ง ต่ำกว่าฐานเลขหนึ่งฐานเลขศูนย์ เรียกว่าเลขหนึ่งหางยาว นะครับ สำหรับ10สตางค์ ตราแผ่นดิน ถ้าเพื่อนๆมีลักษณะตาม ข้อมูล ของช่อง ที่ให้ ข้อมูลไป สภาพสวยๆ ก็ราคาหลักแสนเหมือนกัน นะครับ ดังนั้น สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ สำหรับการติดตาม เลยทีเดียว นะครับ ชมคลิปนี้ก็จะได้ความรู้ ไปเป็นข้อมูลในการ ค้นหาเหรียญ ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝาก ทางช่อง เครือข่าย ที่ทำเกี่ยวกับเหรียญอีก2ช่องนะครับก็คือช่องธนพัฒน์ ชาแนล ช่องรุ่งเรือง ชาแนล 2513นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตาม นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ถ้า เพื่อนๆติดตามช่องสมาคมชาแนล ได้ประโยชน์ เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามกด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ